เขาบอกอินเดียไม่พอใจ เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะ แนวหน้าออนไลน์รายงานนะคะบอกว่ากระทรวงการต่างประเทศอินเดียหรือว่า เอ็ม อี เอ เนี่ยนะคะเขาก็แสดงท่าทีว่าวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการเราได้เห็นคลิปใช่ไหมคะว่ารื้อทำลายรูปปั้นพระวิษณุซึ่งอยู่บริเวณไทยชายแดนไทยกัมพูชาเขาบอกมาแม้การกระทำแบบนี้เนี่ยไม่เคารพเลยมันสร้างความเจ็บปวดต่อความรู้สึกของผู้ศรัทธาทั่วโลกมากรูปปั้นพระวิษณุเนี่ยถูกกล่าวหาว่าถูกทำลายโดยฝ่ายกองทัพไทยเนี่ยเนี่ยนะคะ
อืม
เมื่อวันที่เมื่อวันจันทร์หลังจากที่ทั้งสองประเทศเนี่ยเกิดปะทะกันอย่างรุนแรงต่อเนื่องยาวนานกันมาหลายสัปดาห์รันทีใจชวานโฆษกกระทรวงการต่างประเทศอินเดียบอกว่าเราได้รับรายงานเกี่ยวกับการทำลายรูปปั้นเทพเจ้าฮินดูซึ่งสร้างขึ้นเมื่อไม่นานมานี้แล้วตั้งในพื้นที่ที่รับที่มีข้อพิพาทไทยกัมพูชา เทพเจ้าฮินดูและพุทธได้รับความเคารพและบูชาอย่างลึกซึ้งจากประชาชนทั่วทั้งภูมิภาคเป็นส่วนหนึ่งของมรดกทางวัฒนธรรมอารยธรรมร่วมกันของเราถึงแม้จะมีการอ้างสิทธิในดินแดนแต่การที่ทำแบบนี้มันไม่เคารพแบบนี้มันทำร้ายความรู้สึกของผู้ศรัทธาทั่วโลกและไม่ควรจะเกิดขึ้นโฆษกกระทรวงการต่างประเทศอินเดียนะก็บอกว่าเราขอเรียกร้องอีกครั้งให้ทั้งสองฝ่ายกลับสู่การเจรจาเสือกและวิธีการทางการทูตก็เสือกอีกเพื่อฟื้นฟูสันติภาพและหลีกเลี่ยงการสูญเสียชีวิตและความเสียหายต่อทรัพย์สินและมรดกทางวัฒนธรรมเมืองเขมรไม่ใช่โบราณสถานเป็นฐานทัพจ้า
อืม อ่า มันใช้เป็นเครื่องมืออ่า
จ้าอุ้ย
ไม่ต้องมาเรียกร้องวันหลังปากีสถานเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อ่าแคว้นแคชเมียร์เนี่ย
ค่ะ
อินเดียก็เจรจานะอย่าลบกันนะวันก่อนก็ยิงกันจำได้ไหมอ่ะ
เอ่อ
อ่าแคชเมียร์เนี่ยลบกันตุมตามตุมตามเนี่ยทำไมไม่เรียกร้องให้คุยกันล่ะ
แคชเมียร์ เอ อ ใช
เอ่
เขาบอกว่ารูปปั้นพระวิษณุเนี่ยสร้างขึ้นปีห้าเจ็ด
อ
สื่ออินเดียบอกว่าชาวอินเดียเห็นวิดีโอแล้วแบบไม่พอใจขอโทษนะคะอีอินเดียเนี่ยที่ <laughs> บินบินเครื่องบินทั้งลำเลยเนี่ยแล้วก็มาลงพัทยาบ้านฉันเนี่ย
เออ เออ
แล้วก็มาเปิดโรงแรมอ่ะ
เออ
ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนอ่ะนะลำหนึ่งเลยนะแล้วมาเปิดโรงแรมแล้วอีอินเดียก็แบบว่าซื้อบุฟเฟ่เอยอะไรเอยแบบแต่มันไม่เคยออกมาจากโรงแรมเลยนะ
อืม อืม
ตำรวจบุกจับ ตำรวจบุกจับ ไม่ได้จับเพราะมันไม่ได้ออกจากโรงแรมเลยนะแต่จับเพราะว่ามึงอยู่ในโรงแรมแล้วมึงทำกิจกรรมสันทนาการอ่ะ
อืมอืม
เอาห้องอ่ะห้องบอลลูมอ่ะที่เขาไปแต่งงานใช่ไหมจ๊ะมันก็ตั้งเป็นโต๊ะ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 บาคาร่า
อ๋อ
โต๊ะบาคาร่าโต๊ะทอยโต๊ะทอยทอยอะไรนะลูกเต๋าอ่ะ
อ่า
เออแล้วโต๊ะเล่นไพ่โต๊ะลูกเต๋าโต๊ะการพนันต่างๆนะนะแล้วอีอินเดียจ๊ะ
อืม
พี่ก้อง
อ่า
พี่อินเดียเอาอุปกรณ์มาเองจ๊ะ
อืม
เออนอกจากโต๊ะที่ไม่ได้เอามา ผ้าผ้าผ้ากำมะหยี่ยังเอามาเอง
เออ
อุปกรณ์ในการเล่นการพนันเอามาเอง
พร้อม พร้อมเลย
อุปกรณ์เล่นการพนันเอามาเองผ้าเอามาเอง
อืม
คนเอามาเองแค่มาเช่าโรงแรมแล้วก็กินข้าวในโรงแรมอาบน้ำในโรงแรมเออฉี่ในโรงแรมเท่านั้น
อืม อืม
คือแค่ว่าจะแบบแค่ว่าจะให้เขาจัดให้เนี่ย
อ่า
มันยังไม่ยอมเลยอีเค็มอีขี้เหนียวอีตีอินเดียก่อนตีงูก่อนตีใครก็ตามที่ตีอินเดียเลย
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
อย่างเงี้ยคนแบบเนี้ย คือคือมีมีความรู้มีศาสนามีอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ลึกซึ้ง มีต้นแบบที่แบบ
คืออย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะอินเดียเองเนี่ยเคยทำลายรูปปั้นพระเยซู
เออ ถูก
อ่ามีคลิปอยู่ในว่อนโซเชียลเลยนะครับไม่ต้องไปเปิดนะนะเออ
ถูก ถูก คือพี่อินเดียอยู่ตรงนู้นนะ
เออ
พี่อินเดียเนี่ย พี่อินเดียเข้าใจไหมว่าเอ่อแคชเมียร์พี่อินเดียก็ยังทะเลาะกันอยู่นะ
อ่า
นี่จะไปเที่ยวแคชเมียร์ยังยังลำบากเลยนะ พี่อินเดียให้ธรรมศาลากับใครพี่อินเดีย
อืม อืม
อ่า ริมชายแดนไทยปากีพี่อินเดียไม่เคารพกันเลยนะเขาไม่อยู่กับพี่แล้วนะเขาไปเป็นปากีแล้วพี่ก็จะรบกับเขานะ พี่นะพี่อินเดียนะพี่อินเดีย เรากับกัมพูชา ยิงกันเนี่ยทุกวันนี้เพราะว่ากัมพูชายิงเราก่อน
อืม
เราเป็นคนที่มีสันติภาพทั้งเลือดและเนื้อและลมหายใจ พี่อินเดียอ่านข่าวไม่เป็นหรอพี่อินเดียฉลาดจะตาย
อืม
คนอินเดียเนี่ยฉลาดมากเลย อย่ามาทำเป็นซื่อตาใส
คืออินเดียก็พยายามหาจังหวะเข้ามามีบทบาทในภูมิภาคนี้ด้วยเหมือนกันอ่า
ก็เสือกไงเออคราวหน้าอินเดียมาเล่นบาคาร่าที่โรงแรมในพัทยาอีกทีนะจับและประจานเลยอืม
อ่า
เชี่ยโมโหมากเลยทหารก็แจงนะคะ
อ่า
วันนี้ที่ศูนย์แถลงข่าวร่วม ศูนย์แถลงข่าวร่วมของฉันจ้ะ สุดยอด <laughs> ตอนแรกไม่ยอมบอกใครเลยนะ
อ่า
บอกเป็นพื้นที่ความมั่นคง <laughs> บอกจะมี ต้องบอกสิเออว่าเราอยู่ไหนล่ะ เอ่อที่ช่องห้านะคะเขาบอกว่าเนี่ยเรื่องเนี้ยเรื่องที่พี่อินเดียเนี่ยเขาบอกขอชี้แจงเลยนะว่าเราเนี่ยไม่ได้เจตนาเกี่ยวข้องกับศาสนาความเชื่อหรือดูหมิ่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราบริหารจัดการพื้นที่ความมั่นคงของเราหลังจากเราเข้าควบคุมพื้นที่และเพื่อยืนยันสิทธิอธิปไตยพี่อินเดียต้องเข้าใจนะเพราะด้วยเกลือหยิบมือนี้เนี่ยพี่ยังต้องการเอกราชเลยอ่ะเข้าใจไหม
อืม อืมใช่ใช่
เออด้วยเกลือหยิบมือนี้พวกเราเดินไปด้วยกันไปเรียกร้องเอกราชคืนจากอังกฤษ
อังกฤษ
พี่ต้องเข้าใจว่าอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนด้วยสิ เข้าใจปะเออ เออ พี่มองอยู่หายใจไม่ออกแล้วพี่อินเดียจริงๆถ้าเป็นประเทศอื่นพูดนี่ฉันจะไม่เออแกอาจจะแบบ
อืม คือคืออย่ามาพูดในสิ่งที่ตัวเองก็เคยทำ
ถูก
นะปีสองพันยี่สิบสองเนี่ยอินเดียเคยรื้อถอนรูปปั้นของอาพระเยซูเนี่ยนะซึ่งก็ก็ชาวคริสต์ในอินเดียเขาก็สร้างขึ้นมาด้วยความเคารพของเขาอะ
อืม จ้า อื
เออแต่ว่าพรรครัฐบาลอินเดียคือเป็นพรรคชาตินิยมฮินดูไง
ม
เออแล้วแล้วอย่างที่ศูนย์เขาแถลงเนี่ยบ้านเราเนี่ยนะนี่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 พี่ปองนี่นี่เห็นไหม
อืม อ๋อพี่อินเดียก็ทำเนาะ
ทำเหมือนกันคุณก็ทำนั่นน่ะ
อ๋อพี่แอนนาพี่อินเดีย
เออ
เออพี่อินเดียพี่เยซูยอมแพ้ อ่า
เออคุณก็จะไปทำลายความเชื่อคนอื่นเลยแต่ของเราเนี่ยมีเหตุผล
อ่า ของเรามีเหตุผลเพราะว่าเราทวงคืนดินแดนของเราที่ถูกลุกล้ำพี่อินเดียอย่า
มีเหตุผลเพราะว่า เออ
อย่ามาอย่ามา เออ เดี๋ยวฉันร้องเพลงช้างเพื่อนแก้วเลย
เออ
<laughs> พี่อินเดียอย่าปีหนึ่งปีหนึ่งนะพี่อินเดียเนี่ยนะ มาทำงานที่เมืองไทยเยอะนะพี่อินเดีย เดี๋ยวเดี๋ยวจับตรวจบัตรให้หมดเลย
เดี๋ยวไม่ให้เที่ยวพัทยาตอนนี้
อ่า
ลงแดงตายกันแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวจับตรวจบัตรให้หมดเลยที่ขายโรตีอ่ะ ที่เขียนโรตีขายทั้งหมดเลยเนี่ยพี่อินเดีย และที่เดินเก็บดอกอะที่เดินเก็บดอกอ่ะ
เออ
เออเดี๋ยวจับตรวจบัตรให้หมดเลยมีวีซ่าเปล่าอ่ะเออพี่อินเดียนี่แปลกเนาะ อยู่ดีไม่ว่าดีสารแน เขาก็บอกว่าอันเนี้ย ทหารไทยบอกว่าเราเคารพนะแต่เราต้องดำเนินการเพื่อที่จะ ไม่ให้ ไม่ให้แบบคือเราต้องดำเนินการคือเราเราเรื่องความความมั่นคงของเราอะนะ อืมเราเคารพทุกศาสนาขอเน้นย้ำว่าเรายึดมั่นในการแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีและการใช้การทูตอย่างสร้างสรรค์เราอะเราอะยื่นในเอกสารนะพี่อินเดียยื่นทั้งคนไทยด้วยกันด่าทหารว่า
อืม อืม
อี เอ สี่ อะ
อืม
เราทำตามกติกาเลยยื่นหนังสือร้องเรียนเจนีวาสหประชาชาตินู่นนั่นนี่อาเซียน ว่าเราจะ กระสุนนัดแรกที่ออกจากปลายปากกระบอกปืนทหารไทยเนี่ยเราทำเราเราปริ้น
อืม
เอ สี่ ไม่รู้กี่แผ่นแล้วนะ
อืม
จะมาแบบไปหาสันติภาพหาไปไปอะไรนะเจรจาสันติภาพโอ้พี่อินเดีย แก ขนาดคานธีดีขนาดไหนแกยังเดินเข้าไปแล้วแบบปัง จำได้ไหม
ใช่ใช่
เอออย่ามายุ่งอยู่ตรงนั้นแหละ
นะ แล้วอันเนี้ยมันยังไม่ได้เป็นศาสนสถานที่ขึ้นทะเบียนเป็นทางการ
ยัง
จะมาเป็นโครงสร้างที่ถูกติดตั้งขึ้นภายหลังอันนี้คือเหตุผลที่ทางศูนย์เนี่ยเขาชี้แจงไป
ก็คือปลอมเอางี้ปลอมยังไม่ได้ทำพิธีเลย
นะ เอ อ ไม่อย่างนั้นใครเอามาตั้งมาปุ้ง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 แล้วก็ทำอะไรไม่ได้สิเขมรก็มาอ้างนี่ของเราอันนี้ยังไงไม่รูปปั้นของเราอยู่เนี่ย
เออเออ เธอพี่อินเดียเธอเห็นงานวัดแขกไหม
เออ
งานวัดแขกสีลมอ่ะโอ้โห แทบจะเป็นงานระดับชาติเลยอ่ะ
อืม
เขาขีดตอนนี้ก็เลยจองกันเลยนะเออบนฟุตบาทเนี่ยมีราคาเลยนะ
อืม
แล้วก็แห่พระแม่เนี่ยโอ้โหคนที่ไปกันเต็มเลยแล้วมากขึ้นทุกปีเออ
ก็ไม่มีปัญหาอะไรคนไทยก็ยังไม่ได้อะไรก็เราก็
ครับ พี่เนี่ยเคยเข้าใจมาวัดแขกที่ที่ที่สีลมอ่ะ
อืม
สมัยก่อนคนยังไม่ฮิตขนาดนี้นะเพื่อนพี่เนี่ยพาพี่ไป
อืม
ตอนพี่สักประมาณสักสามสิบ สักสามสิบกว่าปีที่แล้วอ่ะ ไอเราสมัยก่อนนั้นเราทำงานเราก็ใส่สูทเนาะกระโปรงใส่สูทแบบรองเท้าส้นสูงถือกระเป๋าดีๆรองเท้าดีๆนะเพื่อนเราบอกว่าเนี่ยทำความเชื่อนะเธอ
อืม
ถ้าเธอจะแบบจะมีความเจริญอะไรอย่างเงี้ยนะ ฉันว่าฉันก็เจริญอยู่แล้วนะ <laughs> เพราะถ้าจะเป็นความเจริญนี่นะเธอต้องซื้อรองเท้าใหม่แล้วไปเอาไปบูชา เอาไปที่แท่นบูชารองเท้านะ
อืมอืม
แล้วจากนั้นเอากลับมาใส่ เดินไปหาใครชนะ
อืม
ทีนี้ไอ้ฉันเนี่ยเป็นคนชอบซื้อ Ferragamo ฉันมีรองเท้ายี่ห้อเดียวคือ Ferragamo ฉันชอบที่สุดเพราะฉันเป็นคนที่เท้าฉันมีหัวปูด
อืม
Ferragamo เนี่ยมันเว้าลึกอย่างนี้มันก็ทำให้หัวปูดของฉันเนี่ยมันมันมันไม่ถูกถูกเบียดอืมฉันก็ใส่ Ferragamo ซึ่งก็แม่งโคตรแพงเลยนะ
อืม
พ่อแม่ตอนนี้ก็พ่อแม่ก็ถามพิมกันว่าทำไมลูกต้องซื้อรองเท้าแพงขนาดนี้ ลูกก็แบบลูกก็จะเวอร์เวอร์ลูกก็จะเวอร์เวอร์ฉันก็ฉันก็ซื้อ
เออเออ
Ferragamo คู่ใหม่แล้วก็ไปกับเพื่อนก็จะมีแบบ พี่พี่แบบใส่ผ้านุ่งสีขาวอ่ะตัวดำๆอ่ะเขาหยิบมาแล้วไปที่แท่นบูชา ไอ้บางบางที่มันก็สามหมื่นแปดเนาะ อืม กูนั่งจ้องไม่ไปไหนเลย ก็ไปวางที่แท่นพระแม่แล้วเราก็อธิษฐานใช่ไหมแล้วก็มี
เออ กลัวล่องหนใช่ไหม <laughs>
แบบไปงานวัดแบบไปไหว้พระตามวัด <laughs> ขาไปเป็นพลังพก
ไปผ้าใบขากลับใส่แตะมาเออ
<laughs> ฉันพอฉันวางถาดมาแล้วแบบฉันนั่งแบบจ้องเลยแล้วฉันนั่งดูเวลาว่าประมาณสักสามสิบนาทีอ่ะแล้วเขาก็ไปหยิบรองเท้ามาคืนฉันโอ้
อ่า
ฉันกลัวแล้วหวดมันจ้อง <laughs> เออเขามีความเชื่อกันอ่ะนะอันนี้ความเชื่อกันก็อินเดีย